ในส่วนของสวทชเองนะครับเนื่องจากเราเป็นสถาบันวิจัย ส่วนที่หนึ่งเราอยากจะเห็นการพัฒนาเทคโนโลยีมากกว่าการ import เทคโนโลยี เพราะการพัฒนาเทคโนโลยีจะทำให้ประเทศไทยอยู่ในบทบาทสำคัญของอุตสาหกรรมเช่นเดียวกัน กับส่วนที่สองก็คือการพัฒนาคนให้คนมีความเหมาะสมในการที่จะสร้างเทคโนโลยีต่อไปข้างหน้า รวมถึงการลงทุนในการที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ๆในประเทศ จากการพัฒนาเทคโนโลยี อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่สวทชอยากจะเห็นการทำงานร่วมกันในอุตสาหกรรมในอนาคตด้วยนะครับปัจจุบันเองเนี่ยประชากรทั่วโลกเนี่ยนะครับต้องการ connectivity การติดต่อสื่อสารการสั่งการผ่านระบบต่างๆที่ค่อนข้างจะอำนวยความสะดวกคือเรื่องความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของรถยนต์เองผู้ขับขี่เองผู้โดยสารเองหรือแม้แต่รัฐบาลเองก็จะให้ความสำคัญในส่วนนั้นที่ตามมาก็คือเรื่องความสะดวกสบาย ความช่วยเหลือให้มนุษย์นะครับลดข้อผิดพลาดของการขับขี่ลง เทคโนโลยีเหล่านี้ที่พูดถึงเรื่อง ไอ โอ ที เองก็ตาม Connectivity เองก็ตามมันจะนำไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่า Autonomous Vehicle การขับขี่อัตโนมัติซึ่งก็จะเป็นเทรนด์ในอนาคตในขณะนี้ถึงแม้จะมา assist หรือมาช่วยผู้ขับขี่แต่อนาคตอาจจะมาทดแทนผู้ขับขี่ก็เกิดขึ้นได้ แต่ข้อสำคัญที่ MG เข้ามาเนี่ยนะครับก็ทำให้กระแสรถยนต์ อี วี ในบ้านเราได้รับการตอบรับดีขึ้นอะไรก็ตามที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงผู้ได้ประโยชน์คือผู้บริโภคถ้าการแข่งขันนั้นส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจที่ดีประเทศก็จะได้ประโยชน์ ผมเรียนว่าในประเทศไทยนะครับเรามีความแข็งแรงในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์พื้นฐานในเรื่อง machining การขึ้นรูปมีความสามารถสูงมากส่วนเรื่องอากาศส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องตัวเครื่องยนต์สิ่งที่เราต้องพัฒนาต่อก็เป็นเรื่องของแบตเตอรี่มอเตอร์ที่จะใช้เพราะว่าสองตัวนี้ก็จะเป็นหัวใจสำคัญทดแทนเครื่องยนต์สันดาปส่วนถัดไปนะครับที่เราต้องพัฒนากันต่อก็คือเรื่ององค์ความรู้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ไอ โอ ที Sensor Data เอ ไอ เพราะสิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้การขับขี่มีความปลอดภัยสูงขึ้นแล้วก็ทำให้ผู้ขับขี่มีความสะดวกสบายมากขึ้นมันยังมีอีกหลายศาสตร์หลายเทคโนโลยีที่ถูกประกบเข้าไปในอุตสาหกรรมยานยนต์เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะนำไปสู่อุตสาหกรรมอื่นๆและผมเชื่อว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงในเรื่องเหล่านี้อีกมากมายในอนาคต
ซิมเล็ก ๆ อันเดียวเนี่ยนะครับ คือสิ่งที่ช่วยสร้างนวัตกรรมหลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้น generation ใหม่ ๆ เขาอยากได้สิ่งที่มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ เขาอยากได้รถที่มัน connect กับเขามากขึ้น ถามว่า connectivity มันมีความสำคัญอย่างไร มันสำคัญมากเพราะว่ามันคือโครงข่ายพื้นฐาน True เราเองเนี่ยเราก็มีโครงข่าย ห้าจี ห้าจี นี่คือการนำอัจฉริยภาพบางอย่างที่เมื่อก่อนเราจะทำไม่ได้ แต่วันนี้เนี่ยด้วยโครงข่ายระดับนี้เนี่ยมันทำได้ แค่ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร เราสามารถ connect machine เข้ามาได้หลายหลายแสน นั่นคือสิ่งที่มันจะทำให้ Internet of Things เกิดขึ้นจริงใน ไอ โอ ที แล้วก็ใน Automotive รถยนต์เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยพอมันมี connectivity เกิดขึ้นเนี่ยมันจะทำให้รถเนี่ยสามารถเข้าใจ component ของตัวเขาเอง เราเรียกว่า telematic ก็คือการใช้ connectivity เนี่ยเข้าไปต่อเชื่อมในทุก component ในรถยนต์ มันช่วยให้รถเนี่ย connect กับผู้ผลิต เพื่อให้รู้ว่ารถนะมีความปกติหรือไม่ปกติอย่างไร อันที่สองเลยเนี่ยมันช่วยให้รถเนี่ย connect กับคนขับ เราเรียก เอช ทู เอ็ม ก็คือ human to machine อนาคตอันใกล้แล้วมันจะรถมันก็จะ connect กับรถ มันก็เรียกว่า เอ็ม ทู เอ็ม สิ่งที่ MG คิดเนี่ยกับการสร้าง connectivity ให้เกิดขึ้นเนี่ยเกิดประสบการณ์ใหม่ๆนะครับให้กับคนขับเรื่องของ ไอ โอ ที การนำเซ็นเซอร์หลายๆเซ็นเซอร์เข้ามาอยู่ในรถ แล้วมันทำให้ได้ฟีเจอร์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในยุคใหม่นี้ เป็นนวัตกรรมที่ เอ่อ MG เป็นผู้นำ หลายๆ ครั้งเนี่ยถ้าจะสังเกตเนี่ยรถตอนนี้มันคิดเองได้นะครับ มันก็คือ เอ ไอ Engine ที่อยู่ข้างหลัง พอเราได้ทำงานร่วมกับ MG เนี่ยมันคือการนำ Digital Convergence ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่ในรถยนต์ หลังจากที่ทำงานกับ MG มาจุดร่วมเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนกัน คือการทำให้เทคโนโลยีเนี่ยมันไปถึงมือผู้ใช้งานนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์อย่างสูงสุดกับเทคโนโลยี MG เป็นบริษัทที่เข้าใจในแง่ของการใช้เทคโนโลยีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป แล้วก็ทำให้มันมีประโยชน์สูงสุด Partnership อันนี้กับ Vision อันนี้ที่เหมือนกันเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอนาคตนะครับของอุตสาหกรรมยานยนต์ครับ